ไม่ได้ติดโควิดแต่ต้องกักตัวก็มีแต่ที่จีนนี่แหละครับ พี่กลับมาจีนทั้งทีมีเคล็ดลับ TikTok ดีๆ ที่ไทยไม่มีใครสอนมาฝากกัน ถ้าเจอที่ไทยมีใครสอนแบบนี้นะ ฝากมาคอมเมนต์ไว้ด้วย รู้ไหมว่าตอนนี้ฟังก์ชัน Nearby ใน TikTok สามารถใช้ได้แล้ว ต้องบอกเลยนะว่าถ้าเกิดใครดูคลิปนี้อยู่นะ ถือว่าคุณโชคดีมากๆ โดยเฉพาะคนที่เปิดหน้าร้าน เพราะถ้าใครใช้ฟังก์ชันนี้เป็นนะ บอกเลยว่าคุณมีพื้นที่โฆษณาบน TikTok ฟรีๆ อยากรู้ไหมว่าทำยังไง ไปดูกัน เริ่มจากการถ่ายคลิปวิดีโอร้านของคุณ จากนั้นกดต่อไปตรงนี้สำคัญที่สุดใส่แฮชแท็กเพราะคนจะมาค้นหาสิ่งต่างๆใน TikTok กันมากขึ้นเรื่อยๆ สมมติคุณเปิดร้านสปาอยู่แถวสาทรคุณใส่แฮชแท็กสปาสาทรร้านสปาสาทรสปา ร้านไหนดี หาแฮชแท็กที่ยังไม่มีคนใช้คุณรีบจองไว้ก่อนเลย จากนั้นใส่ location อย่าลืมนะครับสำคัญมากๆ ส่วนใหญ่คนจะค้นหาบริการต่างๆ ตอนที่เขาอยู่ในพื้นที่นั้นๆ ถ้ามีคนมาค้นหาเขาจะเจอคลิปของคุณ หรือแม้ว่าเขาจะไม่ค้นหา ถ้าเขาอยู่ในรัศมี ห้า กิโลเมตร คลิปของคุณก็มีโอกาสนำส่งไปให้เขาดู นี่พี่ก็ลองค้นหาร้านหมาล่าแถวนี้อยู่เหมือนกัน แต่ลืมไปว่าโดนกักตัวอยู่ออกไปไหนไม่ได้ ใครยังไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ มาคอมเมนต์เอาไว้ เดี๋ยวพี่ไปจัดให้